นะครับที่นี่ตลาดสด ขายเนื้อหมู เจ้าของร้านเพิ่นบอกว่าค่าให้เพิ่นนำแน่
我们这边也有 coffee 这一家今天休息。
โฆษณาเพิ่นนะโฆษณาเพิ่นพร้อมซั่นว่า เพิ่นลดราคาให้นะครับอันนี้เป็นร้าน คอฟฟี่นะครับคอฟฟี่ตรงนี้
对，今天休息。
อ๋อจินเทียนมื้อนี้มื้อหยุด จินเทียนมื้อหยุดนะครับ ขายเนื้อหมูราคาถูกนะครับตรงนี้ ไปต่อครับ บ๊ายบาย มีร้านขายกาแฟเงียบๆปิดซั่นว่า จินเทียนปิด ตรงนี้ก็จะเป็นตลาด ร้านขายผักครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปก็สิบ่มีหยังแล้วครับมีแค่นี้ แล้วก็จะเป็น พวกพริกกระเทียมนะครับเห็ด เพราะว่าตลาดสดเข้ามา สายเกินไปมื้อนี้3 โมงกว่าครับเกือบ4 โมงแล้วมื้อนี้สิมา มันเลยค่อนข้างที่บ่มีของแล้ว ถ้ามาเช้าๆนี่ของสิหลายอยู่ครับ ไปเดินออกไปข้างนอกนะครับ เดินออกไปข้างนอก แล้วก็ฝั่งนั้นที่เป็นร้านพวกขายผลไม้นะครับ ขายผลไม้ เดี๋ยว พายางเหรียญฝั่งนี้ 你好。
不要菜。
เดี๋ยว เนื้อทอด แม่ค้าบอกให้ซื้อแน่ซั่นว่า บ่เอาดอกมื้อนี้เฮา ครับ ตลาดน้อยๆมื้อนี้เขาเจ้าเก็บบ่ล่ะครับบ่มีหยัง ฝั่งนั้นก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า เล็กๆน้อยๆนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายผลไม้ พอผมก็เคยมารอบนึงแล้ว ย่างมึงผลไม้
ที่หลังแก ถ้าเป็นเขาเนี่ย
โอ้ อ๋อ ครับกล้วย กล้วยกล้วย ไป คือสิบ่มีหยังแล้วครับสายแล้วมื้อนี้ เพราะว่าเฮามา สายเกินไปเขาเจ้าเก็บเบิดแล้วร้านขายผลไม้หลายๆนะครับ เฮาก็สิย่างกลับฝั่งนี้นะครับ ย่างกลับฝั่งเก่า แม่ค้าขาย ผลไม้